สวัสดีค่ะ ขอเชิญให้พ่อคุณนะคะ คุยได้
สวัสดีครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะอะไร
คุยได้ค่ะ
คุยได้เหรอคุยอะไรดีล่ะ เห็นบ้านหลังนี้ไหมถ่ายดูรูปบ้านหน่อยสิ แต่ก่อนเนี่ยพ่อเคยมาช่วยอาตงนะ10 กว่าปีแล้วนะบ้านหลังนี้เนี่ย เห็นไหม มีลูกพ่อ
เนื้อค่ะ กับอาตง
มีลูกพ่อกับลูกอาตงสมัยเป็นหนุ่ม ถ่ายดูรูปหน่อยดิถ่ายตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง นี่ ภาพนี้เป็นภาพเดียวนะครับที่อยู่ ริมฝาบ้านน้อยในป่าใหญ่แห่งนี้นะครับเป็นรูป พ่อเสือนะครับกับอาตง แล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งอยู่แถวบ้านซูมไปถ่ายเดินเข้าไปใกล้หน่อย สมัยเราเป็นนักแสวงหานะครับอาตงก็ถือกีตาร์พ่อถือปืน เราขึ้นไปบนเทือกเขาภูพานนะครับ อ้างนอนค้างแรม แต่ก่อนนี่ก็จะนอนค้างแรมกันทุกอาทิตย์ นะครับวันไหนช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไปตั้งแต่วันศุกร์ ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นภูปื้อปื้อปื้อไปกางเต็นท์นอนทำอาหารกิน แล้วก็กลับ มาเย็นวันอาทิตย์บางทีก็เช้าวันจันทร์อาตงก็กลับมาทำงาน เหมือนเดิม นะครับ บ้านหลังนี้ก็ อาตงก็อยากมาสร้างไว้ในป่า10 กว่าปีแล้วมั้งบ้านหลังนี้นี่10 กว่าปีพ่อก็ได้มาช่วยสร้างอยู่นะพ่อมาช่วยตัดไม้ แล้วก็ทำตอนนั้นก็จะมี ระเบียงอาตงจะนอนห้องโน้น พ่อก็เคยมานอนห้องนี้ ก็
ไม่มี
มาถางต้นไม้ทีแรกก็ว่าจะมาเลี้ยงทำฟาร์มเลี้ยงแพะ อาตงก็มานอนทุกวัน ทีนี้พอ หน้าที่การงาน เยอะมาก ไม่ค่อยได้มาที่ไร่นะครับ อาตงก็ปล่อยให้ปลวกกินอย่างที่เห็นในสภาพนี้แหละ วันนี้ก็อาตงก็เพิ่งได้มามั้ง เพิ่งได้มาปัดกวาดนี่เห็นไม้กวาดเต็มเลยนี่ ที่ฝุ่นเต็มอยู่ นี่มาดูห้องนี้ นี่แต่ก่อนอาตงนอนห้องโน้นพ่อก็จะนอนห้องนี้ นี่พ่อเคยนอนห้องนี้ด้วย มืด นอนร้อนยุงก็เต็มตอนนั้นนะ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วปิดไว้ ชึบ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศข้างนอก
นี่คือโซฟาของอาตง
ฮะ
นี่คือโซฟาของอาตง
ใช่ และตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนก็จะมีระเบียง เห็นไหม ตรงนี้มีระเบียงแล้วก็ฝั่งโน้นก็จะมีพลานหิน พ่อก็จะผูกเปนอนเล่นดนตรีกับอาตงก็มีคนมาหาอาตงเยอะแยะเลย ฝั่งโน้น ทำกับข้าวกินกัน ตอนกลางคืนก็ไปไต้หนู ไปทำกับข้าวไปไต้หนูฝั่งโน้นก็เคยมากางเต็นท์นอน แม่ก็เคยมานอนนี่ด้วย ตอนที่ปั่นแก้วยังไม่เกิด เคยกางเต็นท์นอนแถวนี้กับเพื่อนๆ โอ้มีป้ายด้วยป้าย หนทางหมื่นลี้เริ่มที่ก้าวแรกพ่อก็มาเขียนให้อาตง โอเค ปิดได้